กำไรสุทธิประจำปีของสหกรณ์สามารถที่จะนำมาเป็นค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานได้ไหม คลิปนี้มีคำตอบค่ะ ก็มีหลายคนสงสัยถึงผลประกอบการของสหกรณ์นะคะว่าดำเนินงานมาทั้งปีแล้วได้กำไร เราสามารถที่จะนำกำไรเหล่านี้มาจ่ายเป็นค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานได้ไหม ก่อนที่จะตอบคำถามข้อนี้ก็ให้ไปดูที่พระราชบัญญัติสหกรณ์พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ค่ะ ในมาตรา หกสิบ ซึ่งในมาตรานี้ก็ได้แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่สองในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โดยมาตรา หกสิบ ค่ะ ก็กำหนดเกี่ยวกับการจัดสรรกำไรสุทธิประจำปีของสหกรณ์ค่ะ ให้เอาไปทำอะไรบ้าง ซึ่งหนึ่งก็คือให้จัดเป็นทุนสำรองค่ะ ไม่น้อยกว่าร้อยละสิบของกำไรสุทธิ แล้วก็ให้จ่ายเป็นค่าบำรุงสันนิบาตสหกรณ์แห่งประเทศไทยตามอัตราที่กำหนดในกฎกระทรวง แต่ต้องไม่เกินร้อยละห้าของกำไรสุทธิ ซึ่งอัตราที่กำหนดในกฎกระทรวงนะคะ ก็ได้กำหนดไว้ว่าให้จัดสรรในอัตราร้อยละหนึ่งของกำไรสุทธิ แต่ไม่เกิน สามหมื่น บาทนะคะอ่ะกำไรสุทธิก็ไปจัดเป็นสองรายการแล้วก็คือหนึ่งทุนสำรองใช่ไหมคะ ไม่น้อยกว่าร้อยละสิบของกำไรสุทธิ แล้วก็ค่าบำรุงสันนิบาตสหกรณ์แห่งประเทศไทย ในอัตราร้อยละหนึ่งของกำไรสุทธิแต่ไม่เกิน สามหมื่น บาทนะคะ และกำไรสุทธิที่เหลือค่ะ สหกรณ์อาจจัดสรรได้คำว่าอาจนะคะ หมายถึงว่าจะจัดสรรหรือไม่จัดสรรก็ได้นะคะ ก็คือหนึ่งจ่ายเป็นเงินปันผลตามหุ้นที่ชำระแล้ว แต่ไม่เกินอัตราที่กำหนดในกฎกระทรวงสำหรับสหกรณ์แต่ละประเภท สอง จ่ายเป็นเงินเฉลี่ยคืนให้แก่สมาชิกตามส่วนธุรกิจที่สมาชิกได้ทำไว้กับสหกรณ์ในระหว่างปี สาม จ่ายเป็นเงินโบนัสแก่กรรมการและเจ้าหน้าที่ของสหกรณ์ไม่เกินร้อยละสิบของกำไรสุทธิ แล้วก็ สี่ จ่ายเป็นทุนสะสมเพื่อดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่งของสหกรณ์ตามที่กำหนดในข้อบังคับ ซึ่งทุนสะสมนี้มีอะไรบ้าง ก็ได้แก่ทุนการศึกษาอบรม ทุนสาธารณประโยชน์ ทุนสวัสดิการและการสงเคราะห์แก่สมาชิกและครอบครัว แล้วก็ทุนเพื่อจัดตั้งสำนักงานนะคะ ในส่วนของรายการวงเล็บหนึ่งถึงวงเล็บสี่ตามมาตรา หกสิบ นี้นะคะ สหกรณ์อาจจัดสรรกำไรหรือไม่จัดสรรก็ได้นะคะ แต่ไฟบังคับก็คือจะต้องจัดสรรกำไรสุทธิเป็นทุนสำรอง แล้วก็ค่าบำรุงสันนิบาตสหกรณ์แห่งประเทศไทยค่ะ และบางสหกรณ์นะคะก็อาจจะสามารถที่จะจัดสรรกำไรสุทธิเป็นทุนรักษาระดับอัตราเงินปันผลได้นะคะ ซึ่งจัดสรรไม่เกินร้อยละสองแห่งทุนเรือนหุ้นของสหกรณ์ที่มีอยู่ในวันสิ้นปีบัญชีนะคะ ซึ่งรายการต่างๆในมาตรา หกสิบ นะคะ ก็สามารถสรุปได้จากคำถามที่ว่า สหกรณ์สามารถที่จะนำกำไรสุทธิประจำปีไปใช้เป็นค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานได้ไหม ค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานก็ได้แก่อะไรบ้างล่ะ อย่างเช่นเงินเดือนพนักงานใช่ไหมคะ ค่าน้ำค่าไฟ ค่าถ่ายเอกสารต่างๆเหล่านี้ถือว่าเป็นค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานนะคะ ซึ่งค่าใช้จ่ายต่างๆเหล่านี้ไม่ได้กำหนดไว้ในมาตรา หกสิบ ค่ะ ในการจัดสรรกำไรสุทธิ เพราะฉะนั้นไม่สามารถที่จะนำกำไรสุทธิประจำปีของสหกรณ์มาจ่ายเป็นค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานของสหกรณ์ได้ค่ะ